กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact Patch 1.5 นะครับผมพูด วันนี้เราจะมาเปิดกาชาปู่จงลี่นะครับ ตอนนี้ ผมคิดว่าผมอยู่ในสถานที่ที่เหมาะที่จะเปิดแล้วนะครับ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดเลยครับ เปิดได้ คูณ10ครั้งเดียวนะครับ ผม วัดดวงไปเลย ซึ่งประวัติผมก็ขี้เกียจดูครับ โอเคมา ครั้งเดียวเลย
Let's go.
ไม่ขอพรด้วย สีม่วงครับ ได้ผู้ภาพได้ ธาตุไฟตัวใหม่ก็ดีนะครับ จะได้มาเหอะสองแล้ว สาม โอ้ ได้ดีโอนา ได้อาวุธนี่อีก น่าจะหมดแล้วครับ โอเค นั่นแหละครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมได้ดิโอนากับอาวุธมานะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูนะครับ โทรศัพท์ผมจะรับไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。